ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันพุธของสัปดาห์ที่สองเทศกาลมหาพรต พอดีตรงกับวันสมโภชนักบุญยอเซฟ ซึ่งเป็นบิดาเลี้ยงของพระเยซูเจ้าและเป็นพระบิดาของพระแม่มารียา ที่เรารู้ทั้งหมดเรื่องนักบุญยอเซฟบิดาเลี้ยงของพระเยซูเจ้า มากจากพระวรสาร ชื่อเป็นยิวแปลว่า พระเจ้ารวบรวม คนจากตระกูลของดาวิด มัทธิวบทที่หนึ่งข้อสิบเก้าลูกาบทที่สองข้อสี่ แล้วเราก็ทราบว่าท่านมีอาชีพช่างไม้มัทธิวบทที่สิบสามข้อห้าสิบห้า เราทราบว่าท่านเป็นคนชอบธรรมมัทธิวบทที่หนึ่งข้อสิบเก้า เราทราบว่าท่านหนักใจที่พบแม่พระตั้งครรภ์แล้วและเทวดามาบอก จึงรับแม่พระเป็นภรรยา มัทธิวบทที่หนึ่งข้อยี่สิบ เมื่อพระเยซูเจ้าบังเกิดที่เบธเลเฮมแล้วได้รับการแจ้งให้พาพระกุมารและแม่พระไปประเทศอียิปต์เพื่อหนีการฆ่าของเฮโรด และบอกอีกครั้งหนึ่งให้กลับมานาซาเรตมัทธิวบทที่สองข้อสิบสาม แล้วก็บทที่สิบเก้า และข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบสามนะครับ ตอนนั้นก็ ท่านก็ไปหาพระเยซูเจ้าเมื่อพระองค์หายที่กรุงเยรูซาเล็ม แล้วพระสันตะปาปาตั้งวันฉลองนักบุญโยเซฟกรรมกร ก็เพื่อจะให้ตรงกับความเป็นจริงของโลกเราที่ว่ามนุษย์เราเนี่ย มีอาชีพต่างๆกันแต่ว่ากรรมกรก็มีความหมาย ต่อมา ท่าน มีสัญลักษณ์ ก็คือท่านถือดอกลิลลี่ถึงแม้ถึงความบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์กายด้วยนะครับ พระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองในปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เขียนสารฉบับหนึ่งที่สะท้อนอย่างลึกซึ้ง ถึงชีวิตและการเป็นพยานของนักบุญโยเซฟชื่อ ผู้ คุ้มครองพระมหาไถ่ หรือแปลอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้อารักขาพระมหาไถ่นั่นเอง ในปี สองพันสอง เวลาสวดผมถือสารพระสันตะปาปาเน้นว่า นักบุญโยเซฟเป็นแบบอย่างของความเป็นบิดา ความรอบคอบที่นักบุญโยเซฟต้องเล่นบทบาทสำคัญที่พระเจ้ามอบหมายให้ อยู่ที่ความเชื่อซึ่งประกอบด้วยการฟังพระเจ้าเสมอ ติดต่อกับพระเจ้าด้วยการสวดภาวนา ต่อมาก็บอกว่า นักบุญโยเซฟพยายามที่จะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า และนอบน้อมน้ำพระทัยด้วยสุดใจและสุดกำลัง โดยเหตุนี้เองพระวรสารบรรยายถึงท่านว่าท่านเป็นคนชอบธรรม มัทธิวบทที่หนึ่งข้อสิบเก้า ผู้ที่มีความศรัทธาพิเศษต่อท่านนักบุญโยเซฟ คือนักบุญเยราร์ด นักบุญโทมัสอไควนัส นักบุญเยทรุธ นักบุญบริจิตแห่งสวีเดน นักบุญอัลฟอนโซและนักบุญเทเรซาแห่งอาวิลา คนหลายชั่วอายุคนได้เดินตามรอยเท้าของท่าน ผู้ซึ่ง ด้วยตัวอย่างของชีวิตที่เรียบง่ายและทำงานหนัก ได้พิมพ์บทวิญญาณของลูกๆคุณค่าที่หาไม่ได้ ของความเชื่อ พ่อขอให้ผู้ชายทุกคน มีชีวิตภายในที่เข้มแข็ง เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ครอบครัวและสังคม อันนี้เป็นคำพูดของพระสันตะปาปานะครับ สิ่งที่เรารู้เรื่องของนักบุญยอแซฟมาจากพระวรสารมัทธิวและลูกา เรารู้ว่าท่านเป็นคนชอบธรรม ยากจนในด้านวัตถุ แต่ร่ำรวยด้วยพระหรรษทาน ทุกคน ทุกประเทศ มีความศรัทธาต่อท่านนักบุญยอแซฟตั้งแต่สมัยโบราณ และแผ่ขยายไปทั่วโลก มีอัศจรรย์มากมายที่เล่าสู่กันฟัง เช่นเมื่อสวดนุพวาน คนที่เกาะซิซิเลียที่ขาดแคลนอาหารก็มีอาหารกิน พระสันตะปาปาฟรานซิสเวลาที่มีความจำเป็น เขามักจะเอาเขาเขียนข้อความไว้แล้วก็สอดไว้ใต้รูปที่นักบุญยอแซฟนอนอยู่ และท่านก็บอกว่าท่านได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าผ่านทางนักบุญยอแซฟเสมอ ตรงนั้นก็มีบอกว่ามีช่างไม้เร่ร่อนคนหนึ่งสร้างบันไดให้อารามแห่งหนึ่งที่ซานตาเฟ เมืองเม็กซิโก และไม่มีการซ่อมแซมอีกเลย จนถึงทุกวันนี้ หมายความว่านี่เข้มแข็งมากเลยนะครับ และเขาก็บอกว่าเป็นนักบุญยอแซฟนี่แหละที่มาทำ ตามประเพณีโบราณนักบุญยอแซฟคอยดูแลและปกป้องพระศาสนาจักร ท่านเป็นแบบอย่างคริสตชนและผู้อุปถัมภ์การตายดี ท่านดูแลพระกายทิพย์ของพระคริสต์ ครอบครัวคริสตชน และโรงเรียน ช่างไม้บิดาคนงานและผู้คนที่ขอความช่วยเหลือท่าน วันฉลองท่านมีปีหนึ่งสองครั้งคือวันที่สิบเก้ามีนาและวันที่หนึ่งพฤษภาคม ในบทอ่านที่หนึ่งเราจะเราบอกว่าพระผู้เป็นเจ้าบอกว่าจะตั้งเชื้อสายคนหนึ่งของท่านให้เป็นกษัตริย์ต่อจากท่าน บทอ่านที่สองนั้น พระสัญญาเป็นของประทานที่ให้เปล่าและประทานให้เชื้อสายทั้งหมดของอับราฮัม ส่วนพระวรสารก็มีใจความว่า แม่พระถามพระเยซูเจ้าว่าทำไมจึงทำกับเราเช่นนี้เวลาที่แม่พระคำนบุญโยเซฟกลับไปกรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ได้พบพระองค์อยู่ที่พระวิหารนี่นะครับ พระองค์ก็บอกว่า ลูกต้องอยู่ในบ้านของพระบิดาของลูก เป็นครั้งแรกที่พระเยซูเจ้าไขแสดงให้เห็นว่าพระองค์เป็นพระเป็นเจ้า แต่ยอมที่จะมาอยู่ใต้อำนาจของมนุษย์ ฉะนั้นก็พระองค์ก็ให้ตัวอย่างที่ดีแก่เราในการรูปนอบบิดามารดาและผู้ใหญ่นะครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์